สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเบิ่งบ่ง บ่งกินใบกล้วย เดี๋ยวกล้องบ่โฟกัสนะครับ โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสพี่น้อง เนี่ยนะครับ ใบกล้วย เอ๊ะ ทั้งท้องก็เต็มเลยครับ ปอน เป็นร้อย 200 นะครับ เขากินใบกล้วย เขากินสีเขียวๆนะครับ เขากินคลอโรฟิลล์ เขาดูดน้ำเลี้ยงของใบกล้วยนี่แห้งเลยนะครับ แห้งขาวเลย พุ้นนะ นะครับ หลายอยู่เด้นะครับ เป็นร้อย 200 ตัวพุ้นละเนี่ยนะครับ ด้านหลังใบกล้วย พอแดดอ่อนๆ เขาก็ขึ้นมานะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับ พอแดดร้อนๆ เขาจะหลบลงใต้ใบนะ จังเสียละครับ เขาหลบลงมาอาศัยอยู่ พอยามมื้อคืนเขาจะกินนะครับ เขาจะกินสีเขียวๆ กินลามเข้าไปเรื่อย ถึงก้านแล้วเขาก็ย้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะโตเต็มวัยนะครับ เมื่อเขาโตเต็มวัยแล้วเขาก็ตกลงขี้ดินนะครับ ตกลงขี้ดิน แล้วก็ไปฟักเป็นแมงกะเบื้อนะครับ นี่เด้นะ อุ้ย อาญะอยู่ ปะโถ หลายกระดอกกระเดียนะครับ นี่ก็มีใบเดียวนั่นแหละครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมหาเบิ่งว่าเขาวางไข่ตรงใดนะครับ เขาจะไข่เป็นเม็ดขาวๆนะครับ เม็ดขาวๆ เป็นกลุ่มๆนะครับ เป็นกลุ่มๆ กลุ่มใหญ่ก็ประมาณเหรียญบาทนี่แหละครับ นะครับ ไข่เขา อ๋อ บ่เห็นนะครับ เขาจะมาไข่อยู่หลังใบจังซี่แหละครับ <coughs> เขาจะไข่เป็นวงๆ คือเหรียญ 10 เหรียญบาท เหรียญอันนี้หาวนี่แหละครับ สักสองสามมื้อเขาก็ฟักเป็นตัวออกมา เนี่ย ตัวน้อยๆเด้นี่ ขนาดตัวน้อยเด้ครับนี่ พอใหญ่ขึ้นขนาดไม้จิ้มฟันนี่ เขาก็ตกลงขี้ดิน ตกลงขี้ดิน เขาก็หากินนะครับ ใบหญ้าใบหยังไปเรื่อยๆ อยู่ในขี้ดิน จนกว่าเขาจะลอกคราบ แล้วก็เป็นผีเสื้อนะครับ ยามมื้อคืนเขามาไข่นะครับ ไข่สองสามมื้อเขาก็ฟักตัวแล้ว โอ้ย หลายคักพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู มันกินซะใบกล้วยแห้งเลยครับ นี่มันมาดูดคลอโรฟิลล์ใบกล้วยนี่ ตายไปครึ่งใบนะครับ ถ้า 2 คืนนี่หมดใบเลยเด้พี่น้อง นี่คืนเดียวเด้เนี่ยนะครับ ขนาดคืนเดียว กินเป็นวงกว้างนะครับ คืบ เกือบ 2 คืบแล้วนะครับ เขากิน 2 คืน 3 คืนนี่ ใบนี่แห้งหมดเลย วิธีกำจัดบ่ พี่น้องมียากันยุง ยาฉีดยุงเนี่ยนะครับ ฉีดพรวดใส่ตายขุจนๆ ลงโลดละ <laughs> ถ้าป้องกันนะครับ ก็ใส่น้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีดพ่น แต่ว่าดอกดินเดี๋ยวไปเอายาพ่นยุง ฉีดโลดละครับ บ่อยากตัดก้านใบ เพราะว่าใบกล้วยนี่ถ้าเราตัดหลายช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตนี่ เขาจะสังเคราะห์แสง ต้นเขาจะใหญ่ช้านะครับ ถ้าใบเขาเหลือหน่อย ต้นเขาจะใหญ่ช้านะครับ ให้เขาใบหลายๆ เขาจะใหญ่เร็วนะครับ ได้กินปีกินหยัง สิละครับ เราก็ต้องเบิ่งนะครับ เบิ่งก็บ่ยากหรอกครับ จะเห็นใบแห้งๆ จังซี่แหละ แต่ไกลโลดแล้วครับ มาเปิดเบิ่งด้านล่าง ตอนแดดฮ้อนๆ นี่เต็มเอเล่แล้วครับ เอา ของพี่น้องเป็นคือกับผมบ่ครับ เป็นละจัดการโลด อย่าปล่อยไว้นะครับ ใบกล้วยสิตายหมด พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ